สวัสดีค่ะ อายนะคะ นี้เจอกันอีกแล้ว
ทำมาสองคลิปแล้วอ่ะวันเดียว
วันนี้อายจะมาเสนอ อายจะมาแนะนำ ภาพวาดของอายนะคะ อายจะทำไปให้คนคนหนึ่ง สวยเปล่ามาให้ดูเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู เป็นอย่างนี้นะ
เดี๋ยวเราต้องเอาขึ้นมาให้ดูอ่ะ
เป็นนี้ เห็นป่ะ อายตั้งใจทำมากเลย ที่ข้างหลังก็จะมีเป็น เนี่ย เป็นห้องนอน bedroom ห้องน้ำ bathroom ห้องนอนอีกห้องนึงแล้วก็ ส่วนข้างล่าง นะ ส่วนข้างล่างนะคะยังไม่ระบายสี ซึ่ง เราจะระบายทีหลัง ตอนนี้ก็มีหน้าบ้านแล้วเห็นเปล่า วันนี้ก็จะมีเนี่ยก็รายละเอียด ก็ดูในเซฮาโหลในหนังสือ เรียนก็นั่นแหละ หลังคา พ่อแม่ ฉันมี พี่ชาย น้องชายพี่สาวน้องสาวนะคะ ก็จะมีปลา fish หมาแมวแมวหมานี่หมาอยู่นี่แมวอยู่นี่ บ้านลายจุดนี่ ก็มีหลังบ้านภายในบ้านนะ garden ไหนล่ะ garden มันคือสวนสวนนะคะ เนี่ยดูดิ มันคือสวนในห้องนอนค่ะ ถ้าไม่สวยก็คอมเมนต์ด้านล่างหรือสวยก็คอมเมนต์ด้านล่างนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe ให้อายนะคะ บ๊ายบาย